มาเรื่อยๆนะคะ เราจะไปที่รูส นี่ค่ะสะพานข้ามแม่น้ำ แม่น้ำมันกว้างใหญ่ไพศาลนะจ๊ะ ฝนตกน้ำทางนะคะตกบ้าง
เออ
แดดบ้าง สลับกันไปเนาะ
อยู่ไหน
นี่จ้ะ แม่ไทยเบิ่งท้องฟ้าก็
เออ
สวยงามประมาณนี้เนาะ
โหลได้ยินไหม
ข้ามแม่น้ำมาแล้ว แต่พอถึงก็ตกแห้งอะฝนมันลิ่นๆแล้วก็หยุด
ถ้ามันไม่มีขายตั๋วนครไหม
ลิ่นๆแล้วก็หยุดนะคะ ถือว่าโอเค
เออกลัวไม่มีรถอะ
ในระดับหนึ่ง การท่องเที่ยวเนาะ
มึงไปจ่ายให้กูไหม คือพนักงานส่งเยอะไหม
เขาสิไปรูสเดล
สำรองไปก่อนดิเออสำรองไปก่อนได้ไหม
นี่โบสถ์เก่าแก่นะคะ
สำรองก่อนได้ไหม เออ
วิวงาม กินลมชมวิวไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะ
อะไร ทักมา
เขาสิไปรูสเดล นั่งอีกไกลจ้ะ การท่องเที่ยววันแรกก็จะไปนอนอยู่ไกลๆกับ ที่เสด็จประพาสของรัชกาลที่ห้านะคะ ตื่นเช้ามาถึงจะไปเบิ่งนะคะเขาจะไปนอนอยู่ใกล้ๆก่อนนะคะ เขาจะไปเรื่อยๆ กับมีจอดกินกาแฟจอดเข้าห้องน้ำ แม่น้อยกับเบบีกินข้าวอยู่ในรถนะคะเขาเฮ็ดกับข้าวมาใส่กล่องมา บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งค่ะเพราะว่าแม่น้อยลืมเอา ตัวห้อยโทรศัพท์หม้องนี้ซื้ออันได้มาแล้วแต่ว่าดันว่าลืมเอามา มันอยู่เทิงบ้าน ว่าสิมาติดนี่เวลากินหยังอยู่ในรถสิได้เห็นจั่งซี้นะ ดันลืมค่ะ อากาศดีอากาศยี่สิบองศานะคะตอนนี้ยี่สิบองศา ครึ้มฝนแต่ว่าก็บ่ได้ตกมากมายรินจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กก็หายไปเนาะ เมืองบ้านบริเวณสองข้างทาง นั่นเป็นเมืองที่บางเมืองมันก็จะเป็นเมืองที่ใหญ่เมืองกว้าง บางเมืองมันก็จะเป็นแบบว่ายาวไปนำถนนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่พัก นะคะเป็นปาร์คค่ะเป็นหม้องพักผ่อนหย่อนใจทุก ทุกเมืองมันจะมีค่ะแต่ว่ามันจะมีเมืองหม้องพักน้อยหม้องพักใหญ่ อิหยังจั่งใดแล้วแต่เมืองอันอันนี้ใหญ่เติบอยู่ค่ะ นี่ค่ะเห็นบ่ ได้พักหลากหลาย
เออ
ไปเรื่อยๆนะคะไปอีกไปเรื่อยๆจ้า
อะไรนะ
เมืองวิวจ้ะ
วันที่สามสิบเดี๋ยวกูจะส่งไปให้ไง
สวัสดีจ้าเฮามาถึง Bräcke แล้วนะคะพ่อใหญ่เขาไปถาม ว่าอ่าบ้านพักหรือโรงแรมในเมืองนี้จะอยู่ไหนแต่เมื่อกี้ผ่านร้านอาหารไทยมาแล้วนะคะเฮาสิบ่ทันขึ้นไปตรงรอหานะคะเฮาสินอนอยู่แถวนี้ก่อนมื้ออื่นเช้าตื่นขึ้นมาเฮาจั่งสิไปรอหาแล้วเฮาก็สิไปยาวต่อนะคะพ่อใหญ่เขาไปถามในร้านขายของเฮามาเบิ่งมอไซค์ดีกว่า นี่ มอไซค์จะมอไซค์น้อย เอาบ่บี เสือภูเขาเล็ก แต่ว่าคันนี้คงไม่เหมาะสมกับแกหรอกคันแรกนู่นแกเหมาะสมคันนู้นคันสีส้มแม่งก็คันสีเขียวขับตัดหญ้านู่นรอป้าออกมา นี่เสือภูเขาแบบเนี้ยคันคันข้างหน้าเนี่ยขี่ลุยนั่นดีว่ะนี่นี่เฝ้าไล่ตาด้วยคนพี่มาแล้วคนพี่จะว่าจังไดเอาตอนไปล้วงกระเป๋าเว้ยตอนออกมาทำไมเดินหมุนมือมางั้นล่ะคุณพี่ เข้าใจหรือเปล่าน่ะ
นี่
จิโกดึงกางเกงค่ะ
อ่า
ตอนย่างไปเมื่อกี้ว่าไทยเบิ่งหน้านั่งจกกระเป๋าจิโกขนาดเลยแบ็กเกมาถึงแล้วนะคะแต่ว่าเขาอยู่ด้านหลังของ hotel นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นสนามเด็กน้อยเล่นเนาะหน้าสนามเด็กน้อยเล่นก็เป็นร้านอาหารไทยนะคะ ไทยอันร้านอาหารไทยเขาเลยนะคะ เส้นนี้ไม่ได้ผ่านบ่อยค่ะ แต่บ่เคยได้พักนะคะ ตรงนี้เป็นโรงแรมใหญ่ค่ะ ด้านหน้าเป็นโรงแรมยาวเลย แต่ว่าด้านหลังก็จะเป็นนี่ค่ะ เป็นสตูกาหรือบ้านหลังน้อยเนาะเฮาสิเอาบ้านหลังน้อยเบิ่งว่ามันสิว่างบ่เพราะว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยมันจะหาที่พักยากมากเพราะว่าคนไปคนมาหลาย แต่ว่าเท่าที่เบิ่งบ้านพักก็ว่างนะเฮาอยากได้เป็นสตูกาเพราะว่าบีบีมันบ่กล้านอนคนเดียวนะคะ ต้องรอเบิ่งพ่อใหญ่ว่าไปถามแล้วสิได้บ่นะคะ รอดู เราอยู่ที่ Bräcke นะคะ Bräcke Bräcke สำรวจร้านไทยค่ะ ไปหาซื้อกับข้าวนะคะเพราะว่าพ่อใหญ่ท้องบ่ดีบ่กินหลายแม่น้อยก็เลยย่าง นี่เป็นที่พักเดี๋ยวแม่น้อยจะถ่ายให้เบิ่งนะคะ ตอนนี้ย่างไปเบิ่งร้านอาหารไทยก่อนเพราะว่าย่านมันปิดก่อนเนาะอยู่ Bräcke นะคะ Bräcke มีสถานให้เด็กน้อยเล่นนะคะ ตรงนี้เป็นเหมือนศูนย์เด็กเล็กอ่าศูนย์สถานเด็กเล็กอ่าเล่นของเด็กน้อยเนาะตรงนี้นะคะร้านอาหารไทยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปร้านอาหารไทยยางตกต่ำตกสูงพี่น้องเอ้ยฝนตก นี่ค่ะเขาพักอยู่นี่ค่ะแยมแลนด์สปาล่าแบ็กเกอ่าค่าที่พักอยู่ที่อืมเก้าร้อยห้าสิบแต่นอนได้สี่คนเนาะเดี๋ยวจะถ่ายที่พักให้ดูนะคะ นี่ค่ะด้านหน้าโรงแรมร้านอาหารนะคะ นี่ร้านอาหารไทยเราจะขามไว้ไว้ลูกเดี๋ยวรถ ถ่ายให้ดู ซื้ออาหารตุนไว้มื้ออื่นแต่มื้ออื่นมีอาหารแต่เขาดีอะตรงที่เขามีอาหารเช้าให้ด้วยใช่ไหมล่ะมันก็ไม่ถือว่าแพงเราไปนอนสต็อกโฮล์มยังแพงกว่าเลย ไทยมาร์เก็ตนะคะแล้วก็ไทยมอดไทย restaurant เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ เป็นร้านอาหารไทยอยู่ที่ Bräcke นะคะซื้อว่า ทองคำนะคะทองคำ ทองคำไทยมาร์เก็ตนะคะนี่ค่ะแต่แม่น้อยบ่ได้ไปถ่ายข้างในให้เบิ่งนะแม่น้อยบ่ฮู้ว่าเขาใส่ถ่ายหรือบ่ถ่ายดังนั้นเอาแค่ด้านหน้าพอเนาะ นี่นะคะ อะไรนะสี่สิบ โอ้ยมันไม่มี มันไม่มีฮัมเบอร์เกอร์นะป้าป้าเอ้ย มันอยู่ไกลนะฮัมเบอร์เกอร์ป้า โอเคเดี๋ยวเราดูถ้าไม่มีเราก็หาอะไรไปให้ป้ากินแล้วกันนะ เดี๋ยวขอเข้าไปซื้อข้างในก่อนนะคะ ซื้อแล้วไปกลับไปจ้ากลับไปให้ป้าป้ากินบ่ได้แฮมเบอร์เกอร์หรอกจ้ะซื้อเป็นข้าวผัดไก่นะคะให้ป้าป้า เพราะว่ามันไกลยังมาถึง นี่ค่ะด้านหน้าโรงแรมนะคะ
ไม่เอาช้อนมากี่อัน
มีมีในตู้ในกระเป๋าเราไม่ต้องห่วงหรอกใช้ได้ กินเปลี่ยนกันป้ากินแล้วแม่ค่อยเปลี่ยนก็ได้แม่เอามาสองนี่แหละ สถานที่เด็กเล่นเนาะ มื้ออื่นก็ขึ้นเซนนี่ค่ะไปล่อหานะคะ ทำไมหน่อยจำบ่ผิดนะ เราต้องรีบข้ามนะลูกรีบข้ามสิคะหนูจะลังเลทำไมคะ มันเป็นร้านอาหารนะคะแต่ว่าพอไงเรากินบ่ได้แล้วท้องเสียมื้อนี้ ท้องเสียแต่ก็กั้นใจขับรถพาลูกพาเมียมาตั้งสามร้อยกิโลแม่น้อยก็เลยว่าหาที่พักก่อนเถอะ ทางนั้นด้านหน้าเขาพักอยู่ทางด้านหลังเนาะเขาเอาบ้านเป็นหลังนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูว่ามีอะไรบ้าง เอาพี่ไม่เหนื่อยเหรอลงมาสิ
ก่อนไม่ใช่
เกาะอยู่ได้ เหนื่อยก็ลงมา ซื้อ ของสามอย่าง เป็นเงินสองร้อยโคนนะคะแต่แม่น้อยเห็น น้ำขวดละสิบห้าใช่ไหม ก็เท่ากับว่า
หกสิบ
ไอ้นั่นหกสิบห้า
หกสิบบาท
ไม่ไม่ใช่ <coughs> ซาลาเปาหกสิบห้าโคนน้ำสิบห้าโคนก็เท่ากับว่าแปดสิบข้าวผัดร้อยยี่สิบแม่แม่น้อยว่ามันก็แพงนะ เพราะว่าเบิ่งเมนูอื่นนะเพิ่นเขียนมาเจ็ดสิบเก้าอย่างนี้สินะแต่ว่าก็ช่างเถอะเราก็นานๆมาเรามาครั้งเดียวเนาะก็ซื้อกินไป ขี้คร้านทำกับข้าวนะคะ ที่จริงครัวก็มีให้นะคะ ครัวมีให้ แต่ว่าไม่อยากจะทำ ตื่นเช้าก็กินเบรกฟาสต์ก็ไปได้เลย แล้วกับข้าวไม่หน่อยก็มีมาแล้วนะ ก็เลยบ่ได้ยากนะคะ ฝนก็เริ่มรินแม่แม่ <coughs> แพ้อีกแล้วพี่น้อง แครกไอ้แครกเลย นี่จ้ะ นี่ด้านหลังนะคะเขามองอาบน้ำห้องน้ำทุกอย่างอยู่นั่นนะคะ ป้าคงนอนเล่น อยู่บ้านเล็กที่ห้า ห้า ห้า Bräcke ไม่ใช่บ้านหนองใส <laughs> อยู่บ้านที่ห้า ห้า ห้า บ้านเลขห้านะคะ เฮ้ย เดี๋ยว De har, de har in, de har inte uh, Sverige mat. Om vill köpa pizzeria måste gick upp ungefär halv kilo. Jag köper steka ris med kyckling på dig. Går det bra? Mm. Ja. Ja, du kan äta om inte klart, jag kan ta över efter. ห้องนี้มีเตียง เตียงพับใดนะคะ เมื่อกี้เพิ่งรื้อลงมาให้บีบีก่อนที่ย่างไปซื้อกับเขาเนาะ ห้องนี้นอนได้สี่คนนะคะ มี Wi-Fi ให้ มีห้องอาบน้ำให้ อยู่ด้านนอกนะคะ ตรงนี้จะมีไมโครเวฟ มีกาน้ำร้อนให้ มีตู้เย็นให้ ซึ่งเฮาแช่อุปกรณ์ของเฮาไปแล้วสำหรับของเดินทางมานะคะ นี่ค่ะ กระติกเขาใส่สำหรับเย็น มา แช่แข็งไว้เลยลูก ไม่แช่แข็งเราเอาวางไว้ข้างล่างแหละ พอดีมันละลายพรุ่งนี้เราก็ได้เวฟ ซื้อไปให้บีบีกินระหว่างทาง Wi-Fi มีให้สะดวกสบายนะคะ นี่ค่ะ แปะเอาเท่าไหร่นะ เก้าร้อยห้าสิบ เก้าร้อยห้าสิบนะคะ ทุกอย่างมีให้หมด มี Wi-Fi ให้พร้อม มีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ ถ้ามาสี่คนก็ได้กินสี่คน มาสามคนก็กินสามคนในราคาเดิมเหมือนเดิมนะคะ ด้านนอกก็อากาศดีจ้ะ มีสวนหย่อมด้วยฟี่ ปิดห้องแล้วออกมาดูกับแม่ไหม เดี๋ยวไปเบิ่งสวนหย่อมด้านข้างนิดนึงนะ นี่ค่ะ เขากำลังตัดหญ้าห้างมายางชมบรรยากาศ ด้านหลังของโรงแรมนะคะ อากาศดีดี เห็นไหมบ้านหลังน้อยคอยฉันอยู่ มาดูตรงนี้มันคืออะไร โอ้ตรงนี้ เฮ็ดหลอกไว้นึกว่ามันสระน้ำ นี่ค่ะกวางกวาง รูปปั้นกวางเนาะ ส่วนตรงนู้นน่าจะเป็นบ้าน บ้านกอกองไฟนะคะ แต่ว่าบ่ได้เข้าไปนะคะ นี่ค่ะกวาง ตรงนี้เป็นที่ปิ้งย่างได้ค่ะ นี่นะคะสำหรับใครที่อยากจะปิ้งย่างเนาะ มันฝนตกมันก็บ่มีใครอยากปิ้งละค่ะมัน ส่วนมากนอนโรงแรมมันก็สะดวกสบายมีร้านอาหาร มีเหล้ามียามีอาหารการกินเพียบพร้อมแล้ว สะพานรักสารสิน <laughs> เว้าไป บอกพี่น้องได้เบิ่งได้ฟังไปซื่อๆอย่าเอาอะไรมากมายเนาะเฮามาเที่ยวเฮาก็เอาการพักผ่อนหย่อนใจแล้วกันส่วนตรงนี้ก็นั่งชิวๆ จับกลุ่มกินเหล้ายามแลงเฮามาพักผ่อนนะคะก็จัดสถานที่ให้กินกาแฟกินข้าวส่วนตรงนี้ก็จำลองเป็นหนองน้ำมีบัวบัวขาวเห็นไหมคะ บัวขาวด้านบนก็มีผู้หญิงนะคะเทคอนโทรน้ำ แล้วมีบัว บัวขาวบัวชมพู จัดวิวทิวทัศน์แล้วก็มีต้นกกนะคะต้นกก เห็นไหมต้นกกหรือต้นไหลบ้านเฮาพี่น้อง เราก็เอิ้นถือโบบุละ สวยงามตามท้องเรื่องเนาะ นี่แหละค่ะในการนำเที่ยวของแม่น้อย มื้อนี้ลูกก็ได้ประสบการณ์หลายเติบค่ะ ลูกได้รู้ว่าการพักสตูกาหรือการพักบ้านเล็กหลังน้อยๆจังซี่ เขาเฮ็ดจังใดการเขาอยู่การใช้การใช้ชีวิตแต่ละหม่องจะบ่เหมือนกันนะคะถึงจะพักสตูกาแต่ว่าอยู่นี่เฮานอนเฮาหนีได้เลยอยู่นี่เขามีผ้าห่มให้มีผ้าอาบน้ำมีผ้าขนหนูให้มีอาหารเช้าให้บางหม่องเขาก็มีให้แต่ว่าเฮาต้องทำความสะอาดก่อนออก มีบางหม่องก็จะมีครัวในบ้านแต่อย่างนี้เขาบ่มีครัวในบ้านแต่ว่าเขามีครัวส่วนรวมให้ด้านด้านในนะคะและมีห้องน้ำด้านในห้องอาบน้ำด้านในเป็นส่วนรวมให้ซึ่งเฮาพักใกล้ใกล้กับหม่องอาบน้ำซึ่งสะดวกสบายมากแต่ตรงนั้นที่เฮาย่างไปเมื่อกี้ก็เป็นร้านอาหารไทยนะคะสีแดงๆเลยรถสีขาวไปกับแม่นเนาะ นี่ค่ะนิยามในการท่องเที่ยว ทางภาคเหนือของสวีเดนตามรอยพ่อรับตามรอยป้าป้ากับมาม่านะตามรอยป้าป้าและแม่เที่ยวภาคเหนือสวีเดนเนาะแม่น้อยก็จะพยายามถ่ายทอดให้ในบางครั้งก็บ่ได้ถ่ายเพราะว่าในบางครั้งในระหว่างในการเดินทางแม่น้อยก็เน้นที่จะบอกเล่าเรื่องเล่าหรือแปลจากภาษาพ่อใหญ่มาให้ลูกฟังซึ่งบางครั้งมันก็บ่สะดวกในการจะถ่ายคลิปแต่ก็เก็บมาให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆเพื่อที่จะบ่ลืมกันเนาะ ลูกมาเราก็อยากจะต้อนรับลูกให้เต็มที่เนาะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีเด้อค่ะเด้อหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีใจด้วยรักจากใจนะคะรักนะจุ๊บจุ๊บ